รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
จากวันแห่งการเริ่มต้นสู่วันเกษียณ คืนวันที่ผ่านคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงานช่วยสร้างประสานความผูกพัน จากคนที่ไม่เคยรู้จักกลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่จับมือกันสร้างสรรค์จนถึงวันที่พวกเราภาคภูมิ เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเราชาวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่าน ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละ และท่านจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป
ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด นี่คือผลความสำเร็จ ในชีวิตราชการ ทำงานรับใช้ ประชาชนมาตั้งเนิ่นนานถึงวันนี้ต้องจากกันเพราะการ เกษียณ ฝากคุณความดีที่เคยมีให้ไว้ เป็นทางให้ก้าวเดินไป ถึงจุดหมายอยู่ที่ความเพียร สุขบ้างทุกบ้างให้เรารู้ไว้เป็นบทเรียนทำดีจึงมีเกษียณเตือนใจให้ทุกๆคน ความภาคภูมิใจ ได้รับใช้ใต้ฝ่าพระบาท ทำงานเต็มความสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้เรื่องมองมน เป็นบุญยิ่งใหญ่เหลือล้นได้เป็นคนของราชการ ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด จากนี้ไม่มีขอบเขตสำเร็จแล้วงานที่ฝัน จะใช้ชีวิต ต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพันวันวานจะจำไม่ ลืมความภาคภูมิใจ ได้รับใช้ใต้ฝ่าพระบาท ทำงานเต็มความสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้เรื่องมองมน เป็นบุญยิ่งใหญ่เหลือล้นได้เป็นคนของราชการ ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด จากนี้ไม่มีขอบเขตสำเร็จแล้วงานที่ฝัน จะใช้ชีวิต ต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพัน วันวานจะจำไม่ ลืม
ค่ะ สุภาพไทยน้อยนะคะสหกรณ์จังหวัดน่านค่ะ รับการจังหวัดน่านมาเป็นระยะเวลานาน เกือบยี่สิบกว่าปีนะคะ ก็มีความผูกพันกับจังหวัดน่านและก็พวกเราพี่น้องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดน่านที่ทำงานบูรณาการร่วมกัน ตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติงานนะคะรวมถึงหัวหน้างานจนได้รับการยกย่องจากผู้บริหารจังหวัดรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดน่านในเรื่องของความเข้มแข็งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งพี่เองในฐานะผู้ที่ จะเกษียณราชการในปีนี้นะคะก็ อยากจะบอกน้องๆพวกเรากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดน่านว่า ขอให้พวกเรายึดมั่นในความเป็นนักเกษตรนักสหกรณ์ในจังหวัดน่านที่พวกเรา มีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็อยากจะ ฝากพวกเรานะคะทุกคนในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดน่าน ให้มีน้ำใจในการทำงานร่วมกันรวมทั้งเรื่องของ การ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นเพื่อขับเคลื่อนวาระจังหวัดน่านร่วมกับผู้ว่าการจังหวัดน่านและก็ นำนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเรานะคะไปขับเคลื่อนให้พี่น้องเกษตรกรในจังหวัดน่าน อยู่ดีมีสุขสร้างองค์กร โดยเฉพาะสถาบันเกษตรกรในจังหวัดน่านให้เข้มแข็งเป็นที่พึ่งของสมาชิกต่อต่อไปนะคะค่ะ ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณอีก ครั้งหนึ่งนะคะทั้งผู้บริหาร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ผู้บริหารจังหวัดที่ได้ให้โอกาสกับพวกเรา ได้ให้โอกาสกับ สหกรณ์จังหวัดน่านแล้วก็ทีมงานได้ทำงานรับใช้พี่น้องคนจังหวัดน่านนะคะก็ อยากจะบอกว่าเกษียณครั้งนี้เกษียณแบบมีความสุขแล้วก็อยากจะฝากความสุขนี้ให้กับน้องๆในการทำงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆในการทำงานในพื้นที่ตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับนิพนธ์ฟูศรีครับผู้อำนวยการโครงการชลประทาน น่านนะครับ ย้ายมารับราชการที่จังหวัดน่านก็ประมาณเกือบเกือบสามปีนะครับเนื่อง ในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการ ในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ระยะเวลาก็อีกประมาณเดือนนิดๆนะครับ ในความรู้สึกเรื่องของความประทับใจก็คือจริงๆแล้วผมก็มีความรู้สึกที่มีความตั้งใจนะที่จะ มีอาชีพในเรื่องของการรับราชการเพราะครอบครัวก็รับราชการ กันทุกคนนะครับ ก็เป็นความ ประสบผลสำเร็จในชีวิตที่ได้มีโอกาสได้รับราชการนะครับโดยเฉพาะ ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนการชลประทาน ของกรมชลประทานนะครับก็มีความประทับใจในเรื่องที่ว่าเรา จบมาแล้วเนี่ยเราจะได้รับราชการ ในตำแหน่งนายช่างชลประทานซึ่งจะมีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำ ช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งเป็นอาชีพหลักของ พี่น้องประชาชนชาวไทยของเรานะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงปลายปีครับก็ มีโอกาสมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบในเรื่องของการขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคและสิ่งที่ผมมีความตั้งใจนะครับก็คงจะต้องฝากคนรุ่นหลังไว้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่จังหวัดน่านของเราก็คือในเรื่องของ เอ่อ ทำ อาคารบังคับน้ำในลำน้ำน่านนะครับเพราะว่าน้ำน่านของเรานะในช่วงฤดูแล้งเนี่ย จะมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนสิริกิติ์ไม่น้อยกว่าห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรแต่ของเราเนี่ยแทบจะเก็บกักน้ำใช้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีความวาดหวังว่า จะทำอาคารบังคับน้ำไว้ในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ทำสถานีสูบน้ำ ให้กับพี่น้องประชาชน เกษตรกรจังหวัดน่านนะครับได้มีน้ำกินน้ำใช้ในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรนะครับก็ คิดว่าฝันนี้คงน่าจะต้องเป็นจริงนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ก็อยากจะขอให้ เพื่อนๆข้าราชการน้องๆนะครับ ที่ยังรับราชการอยู่นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนะครับก็ขอให้อำนาจบุญบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดน่านของเราไม่ว่าจะเป็นพระ พระธาตุแช่แห้งนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่น้องๆได้เคารพนับถือนะจงดลบันดาลให้ น้องๆทุกๆท่านนะครับได้ประสบความสุขความเจริญนะครับอย่าให้มีสิ่งใดที่มามีกังวลนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย คลาดแคล้วในเรื่องของ อุบัติภัยต่างๆนะครับมีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันชยาพรเจียเจริญวงศ์ประมงจังหวัดน่านนะคะมารับราชการที่จังหวัดน่านเนี่ยสองปีงบประมาณค่ะรู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะจังหวัดน่านเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวทำให้มีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานทุกๆวันนะคะท่านผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นในสังกัดกระทรวงเกษตรเราเองหรือว่านอกสังกัดต่างให้ความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็มีความเป็นกันเองมากค่ะ อยากจะบอกว่าการรับราชการนะคะ มาตั้งแต่รับราชการมานะคะ ตลอดจนถึงเกษียณไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจะมีวันนี้ได้ความรู้สึกของคนเกษียณอาจจะแค่เป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่รับราชการมาใช้ระยะเวลามานาน แต่อยากจะบอกน้องๆว่าการที่เราจะรับราชการจนเกษียณได้นั้นน่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใดนะคะ อาจจะไม่ใช่ผู้บริหาร อาจจะเป็นผู้ปฏิบัติงาน อาจจะเป็นทุกท่าน ความมุ่งมั่น ความมุมานะนะคะ จะเป็นที่ทำให้เราสำเร็จได้อย่างดีนะคะ อยากฝากกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะคะ